สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1การสดเป็นการพบร่างทางด้านแสงศักดาบอยท่าฉางพบกับทางด้านยอดขุนพลสอพงษ์อมรชกเวทน้ำหนัก114 ปอนด์ คู่ที่ 2การสดเป็นการพบร่างทางด้าน Facebook นวพลความสุขกระบือไทยพบกับทางด้านอดัมสอเตชะพันธ์พกเวทน้ำหนัก109 ปอนด์ คู่ที่ 3การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชร1เพชรมวยไทยพบกับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีชกเวทน้ำหนัก117 ปอนด์ คู่ที่ 4การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบร่างทางด้านคัมแบ็กทีเคธนาพบกับทางด้านปาฏิหาริย์ป่าโดอยุธยาชกเวทน้ำหนัก130 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ขอฝากผู้สนับสนุนครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ @PY24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมจะมาชี้แนะนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้ฟังนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะถูกบ้างผิดบ้างหรืออาจจะถูกหมดผิดหมดก็ได้นะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะครับขอให้สมาชิกดูรูปเกมการชกจริงบนเวทีเป็นหลักนะครับข้อมูลที่ทำการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ คู่ที่ 1การสดเป็นการผู้ร่างทางด้านแสงศักดาบอยท่าฉางพบกับทางด้านยอดขุนพลสอพงษ์อมรชกเวทน้ำหนัก114 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับแสงศักดาบอยท่าฉางอายุ 19 ปีนักชกมาจากสุราษฎร์ธานีสูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางด้านแสงศักดานะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีนะครับกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอ่อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสี่ด้านเดชภูผาโชติบางแสน รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วไฟล่าสุดมาชนะน็อกยกสี่ด้านกิ่งไผ่สวนไผ่นายิ้มที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินยอดขุนพลสอพงษ์อมรอายุ 18 ปีนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรจังหวัดสงขลา ทางด้านยอดขุนพลนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนอาวุธวงนอกพอใช้ได้นะเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดนะมาชนะคะแนนทางด้านมรกตเอราวัณที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน 2-3 ปีประเภทมวยพันบูเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนเข่าในแข็งแรงการยืนไล่ปลายมั่นคง ส่วนทางด้านฝ่ายเงินยอดขุนพลนักชกรุ่นน้อง รูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันเห็นเลยชัดเลยนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยทางภาคใต้ด้วยกันดูว่าเป็นรองคู่ชกประเภทมวยสูงยาวอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในเดินแทงขวางแทงการยืนไล่ปลายมั่นคง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1การสดส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างทางด้านแสงศักดาบอยทั้งฉานดูว่าต้นๆครับจังหวะการออกอาวุธทางด้านแสงศักดาจะออกได้หลากหลายออกได้หนักได้แรงกว่าจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาก็มีราคาออกนำไปก่อนตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านแสงศักดาดูดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านแสงศักดานะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักลูกรุนแรงของสู้นะครับ ดูดีกว่าจะบทเบียดชนะยอดขุนพลสอพงษ์อมรนักชกรุ่นน้องไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2ครับคู่ที่2การสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน Facebook นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยพบกับทางด้านอดัมสอเตชพันธ์ชกเวทน้ำหนัก109 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะ Facebook นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยอายุ 15 ปีนะครับนักชกมาจังหวัดกาฬสินธุ์สูง 158 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมทางด้าน Facebook ครับ เป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ อาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงมาศอกก้อยรุนแรงหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมศึกเกียรติเพชรสัญจรที่เวทีมวยภูธร ส่วนทางด้านฝ่ายเงินอดัมสอเตชพันธ์อายุ 17 ปีนักชกมาจังหวัดนราธิวาสสูง 170 เซนติเมตร ทางด้านอดัมนับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์อดัมนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยอ่อนมวย เป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะลำแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกระชิดกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านยอดเปรมชัยเกียรติประภาสที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดนะครับเอาชนะน็อกยกที่1ด้านแสงทองน้อยแสงทองกาแก๊สที่เวทีมวยราชดำเนินด้วยลูกเตะก้านคอนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดง Facebook นักชกรุ่นน้องครับเป็นลูกชายของอดีตดาวดังประจำตู้ช่อง7 สีนะครับอย่างด้านนวพลลูกภคิด ฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับชนะติดต่อมา 6-7 ไฟรวดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงอาวุธที่หนักอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนไล่ปลายมั่นคงข้อแขนแข็งนะมีลูกยัดไส้แรงเคยมาชกที่เวทีมวยช่อง7 สีนะครับแต่รูปร่างช่วงชกเสียเปรียบเห็นนะครับส่วนทางด้านนักชกด้านฝ่ายเงินอดัมนักชกรุ่นน้องเป็นน้องชายนะครับของมวยดังที่รายการวันแชมเปี้ยนชิพขณะนี้นะครับทางด้านน้องชายอาริฟสอเตชพันธ์นะครับกำลังโชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับที่รายการวันแชมเปี้ยนชิพ ทางด้านอดัมนะครับนักชกรุ่นน้อง ทางด้านอดัมนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับอายุจริงมากกัน2ปีแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยทางด้านอดัมไม่ได้ดูดีไปฝ่าทางด้านคู่ชกนะครับฟอร์มการชกช่วงหลังด้านอดัมก็โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับ5ไฟหลังสุดแพ้เพียงไฟเดียวเป็นการพลิกแพ้ทางด้านยอดเปรมชัยไฟเดียวเท่านั้นนะครับประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องกล้าใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับกล้าออกอาวุธไม่ว่าจะเป็นหมัดศอกอ่อยดีนะครับศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟัน ลูกเข่ารอยสองชั้นก็กล้าออกนะครับแล้วก็ยังมีลูกตวัดเตะก้านคอที่กล้าใช้นะครับเรียกว่าอาวุธแม่ไม้มวยไทยกล้าออกนะครับแต่ตัวนักมวยเองข้อเสียเปรียบนะเป็นมวยที่ดูว่าวงในนะครับจะเป็นมวยที่ไล่แขนไม่เก่งนะครับลูกแข็งแรงของ วงในเนี่ยดูว่าลองคู่ชกนะครับและการระยะไปปลายจะไม่ค่อยมั่นคงโดนบทโดนเบียดจะมียุบมีย่นมียอม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการโคจรกันมาเจอกันระหว่างดาวรุ่งฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต้นๆนะผมดูว่าตามทางมวยทรงมวยทางด้านอดัมดูว่าอาวุธจะออกได้หลากหลายครบเครื่องกว่าต้นๆนะครับจังหวะการอาวุธวงนอกทางด้านอดัมก็ดูว่าน่าจะไม่เสียเปรียบตามทางมวยและทรงมวยนะครับกล้าอาวุธด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดศอกเข่ารอย2ชั้นแล้วก็มีลูกตวัดเตะก้านคอกล้าออกอาวุธนะครับต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยผมมองดูว่าทางด้านอดัมก็ไม่มีเสียเปรียบครับแต่เกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วส่วนตัวนะครับผมเลือกชอบทางด้าน Facebook ดูว่าเกมระยะยาวทางด้าน Facebook จะดูดีกว่านะครับขอให้ต่อยถูกวิธีเดินเปิดเกมถึงตัวตลอดดูว่าทางด้านเข่าในทางด้าน Facebook จะดูว่าแข็งแรงกว่าข้อแขนแข็งกว่านะครับจังหวะล็อกคอเด้งตีน่าจะทำได้ดีกว่า ท้ายๆนะบทเบียดแล้วลูกหนักลูกแรงของวุฒินะครับลูกบู๊ลูกสู้การยิงไล่ปลายจะมั่นคงกว่าบทเบียดและอาวุธไปแล้วจะดูดีกว่านะครับ จะชนะอดัมสอเตชพันธ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชร1เพชรมวยไทยพบกับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีชกเวทน้ำหนัก117ปอนด์ฝ่ายแดงเพชร1เพชรมวยไทยอายุ19ปีนักชกชาวฝรั่งเศสสูง168เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยยิมทางด้านเพชร1นะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแลกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าวงในนับล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงศอกรับประชิดออกดีๆหัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยก3ด้านแพรวพราวเพชรแพรวฟ้าที่เวทีมวยเจ้าเจ็ดสี แล้วไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยก3ด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีอายุ24ปีนักชกมาจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง167เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านทศกัณฐ์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธกับเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกออกรุนแรงแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นออกได้แรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านนิติกร JP Power ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านอนุวัฒน์ VK เขาใหญ่ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะทางด้านฝ่ายแดงนักชกรุ่นน้องชาวฝรั่งเศสพี่น้องตระกูลมวยนะครับมีพี่น้องทั้งหมด5คนนะครับต่อยมวยทั้ง5คน มีชื่อเสียงนะครับที่แฟนมวยรู้จักเป็นอย่างดีก็คือเพชร1และเพชร3นะครับทางด้านเพชร1เองนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้สดมากชนะติดต่อมา4ไฟต์รวดโดยเฉพาะ3ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกไปทั้ง3ไฟต์นะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทะลุลุ้นนับกดน็อกได้ตลอดเวลาอยู่ในแผนการสร้างคอมพิวเตอร์นะครับไฟต์นี้ถือว่าเป็นการวัดชั้นกับนักชั้น วัดชั้นขึ้นชั้นกับนักชกรุ่นพี่นะครับ ส่วนทางด้านความเงินทศกัณฐ์นักชกรุ่นพี่นักชกรุ่นน้าก็เลยว่าได้นะครับอายุมวยมากกันจำนวนการชกมากกันเยอะนะครับอายุจริงมากกัน9ปีถึง10ปีฟอร์มการชกช่วงนี้ด้านทศกัณฐ์เองนะก็โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวย4ไฟต์หลังสุดก็ชนะติดต่อกันมาตลอดครับ4ไฟต์รวดยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงไฟต์นี้ถือว่าเป็นการสกัด นักชกรุ่นน้องครับ ทางด้านทศกัณฐ์ครับซ้อมได้ค่ายสิงห์มาวินเองนะครับค่ายสิงห์มาวินการทำมวยก็ดีนะครับมีมาตรฐานแฟนมวยการเชื่อถือสูงนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดอย่างด้านเพชรหนึ่งครับดูว่าต้นๆครับจังหวะการออกอาวุธจอกได้หลากหลายได้หนักได้แรงกว่าจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกลุ้นนับลุ้นน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาก็ดูดีกว่าครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านเพชรหนึ่งครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวด้วย เกมไปปลายนะปะทะบทเบียดไปแล้วขอให้ทางด้านเพชรหนึ่งครับต่อยถูกวิธีเดินถึงตัวตลอดครับแลกอาวุธตลอด อย่าเดินช้านะครับมีโอกาสหลงเหลี่ยมหลงแข้งได้นะครับบทเปรียบแล้วดูว่าสภาพร่างกายด้านเพชรหนึ่งจะดูดีกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้การยืนไล่ปลายจะมั่นคงกว่าคู่ขี้สูสีมานะครับผมคิดว่าน่าจะดูดีกว่านะครับอยู่ในแผนการสร้างคอมพิวเตอร์ด้วยจะชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านคัมแบ็กทีเคธนาพบกับทางด้านปาฏิหาริย์ป่าโดอยุธยาชกเวทน้ำหนัก130 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคธนาหรือชื่อเก่าคือซันแบ็กบูมเด็กเซียนหรือชื่อเนื้อคือยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมอายุ 24 ปีนักชกมาจังหวัดนครราชสีมาสูง 175 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเคธนาจังหวัดนครราชสีมา ทางด้านคัมแบ็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเชิงชกฉลาดเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีศอกรับชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านเตโชปอบริลักษ์ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่เวทีมวยภูธรแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านพรเสน่ห์สอพิพัฒน์ที่เวทีมวยเจ้าเจสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินปาฏิหาริย์ป่าโดอยุธยาหรือด้านปาฏิหาริย์พอรักบุญอายุ 22 ปีนักชกมาจังหวัดอุบลราชธานีสูง 175 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพอรักบุญ ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนับที่ค่ายมวยพอรักบุญจังหวัดขอนแก่นทางด้านปาฏิหาริย์นับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดุดัน เตะต่อยหนักแรงนับศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านธงน้อยวอสั่งประภัยที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกที่3ด้านเวท เพชรวันชัยวอสั่งประภัยที่เวทีมวยนาชาติรังสิตครับด้วยลูกฟันศอกครับ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงคัมแบ็กนักชกรุ่นพี่ชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอไฟนี้นะเปรียบเสมือนเจ้าบ้านถือว่ามวยเกรด A บวกประจำศึกเกียรติเพชรมายาวนานหลายปีนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับ4ไฟล่าสุดเพิ่งจะชนะไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาด อาวุธที่ออกได้ดีนะครับเป็นมวยที่ใช้หมัดและศอกได้ดีนะครับโดยเฉพาะศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คม ส่วนทางด้านฝ่ายเงินครับปาฏิหาริย์นักชกรุ่นน้องทีมเยือนส่งมาจากทางด้านศึกเพชรยินดีนะครับส่งเข้ามาชกแต่เดิมทีนะทางด้านปาฏิหาริย์เองก็เคยชกอยู่หน้าศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับการกลับมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีของทางด้านปาฏิหาริย์ครับเป็นการกลับมาชกในรอบหลายปี และไม่ได้ชกเวลากลางวันมานานพอสมควรนะครับไฟนี้มาในฐานะทีมเยือนครับประเภทมวยสูงยาวเตะหนักต่อยแรงอาวุธถนัดอาวุธหลักเป็นมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงบอดใหญ่ปลายแรงการยืนได้ปลายมั่นคงทางด้านปาฏิหาริย์เองนะครับถือว่าเป็นใช้ศอกและประชิดกอกได้ดีเหมือนกันนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่ 4 การสดส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านอย่างด้านคัมแบ็กนับทีเคธนาดูว่าต้นๆนับเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านคัมแบ็กเอาจอกได้หลากหลายได้รวดเร็วหนักแรงกว่าครับจังหวะดักเตะดักแทงจะทำได้ดีกว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีกว่าหมัดและศอกก็ออกได้รุนแรงกว่านะครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านคัมแบ็กดูดีกว่านะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านคัมแบ็กยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วอย่าเน้นปั้มเข่าในมากนะครับใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยสู้ดันเตะดันแทงครับ เน้นลูกหนักลูกรุนแรงของสู้นะครับดูดีกว่าจะชนะปาฏิหาริย์ป่าโดอยุธยานะครับไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วผมจะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบเป็นด้านนักชกรุ่นพี่ด้านแสงศักดาบอยท่าฉางดูว่าต้นๆครับจังหวะออกหัวจอกได้หนักได้แรงกว่านะครับรุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะไปปลายยืนระยะอยู่ได้ดูดีกว่าจะชนะยอดขุนพลสอบพงษ์อมรไปได้แบบสนุกคู่ที่2นะครับเลือกชอบด้าน Facebook นวพลความสุขกัดบือไทยนะครับ ดูว่าไปปลายเข่าในแข็งแรงกว่านะครับการยืนได้ปลายมั่นคงกว่าลูกบูลูกสู้ดูดีกว่าอุทิท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่าบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะอดัมสอเตชพันธ์ไปได้แบบสนุก คู่ที่3นะครับเลือกชอบด้านเพชร1เพชรมวยไทยนะครับดูต้นอาวุธออกได้หนักได้แรงกว่านะครับคู่ขี้สูสีมาดูดีกว่าจะชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้แบบสนุกคู่ที่4การสดนะครับเลือกชอบด้านคัมแบ็กทีเคธนานักชกรุ่นพี่นะครับดูจังหวะการออกอาวุธออกได้หลากหลายได้หนักได้แรงกว่าคู่ขี้สูสีมาดูดีกว่านะครับต่อยเวลากลางวันประจำสม่ำเสมอกว่านะครับบทเบียบแล้วจะชนะปาฏิหาริย์ป่าโดจาไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำศึก มวยไทย7สีอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์ผมเลือกชอบไม้สมาชิก1คู่นะผมเลือกชอบที่คู่ที่4การสดคู่เอกเลือกชอบด้านคัมแบ็กทีเคธนานักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าจังหวะฝีมือดูดีกว่านะครับเอาหลากหลายกว่า ชกเวลากลางวันประจำสม่ำเสมอกว่านะครับคุ้นเคยบรรยากาศเสียงเชียร์มากกว่านะครับคู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่านะครับจะชนะปาฏิหาริย์ป่าโดจาไปได้แบบสนุกชอบด้านคัมแบ็กทีเคธนาเป็นมวยดาวตัวที่1สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามผมครับ